Mei Hua ไม่ หัวมันจริงจริงเดียลันทาเยียไข หัว ไม่ หัวเทียนนิ่งจี จง我命，微微低头送花。看那片的看了梅花，有头一笑有头，并且不你他东九他，他是我的国花。ความหมายมันดีมากนะเพลงนี้ เดี๋ยวให้น้องที่รู้ภาษาจีนมาแปลให้ฟังเลยค่ะ
มืออยู่ไหนมืออยู่ไหน
ขอมือหน่อย้
โอ ยไม่ทำงานเลยแฟนคลับ ข้างบนกินใหญ่เลย
ไม่ หัวไม่ หัวมันจริงจริงเกียลันทาเยียไข หัว ไม่ หัวเทียนนิ่งจี จง我命，微微低头春花。看那片的看了梅花，有头一笑有他，并且不你他东九怕，他是我的国花。จบแล้ว ไม่ได้ไม่ได้จบแล้ว
มันต้องอย่างนี้แซ่ ระวังสำลักข้าว <laughs> ข้างบน <laughs>
หนูส่ง YouTube มัน YouTube ได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ตักเสร็จแล้วขอเชิญตัวนี้ไปตักได้เลยค่ะ ความหมายอ่ะคือเท่าที่เสิร์ชมานะคะมันเป็นแบบว่าดอกไม้ประจำชาติของชาติจีน Mei Hua เนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ <laughs> แล้วก็เป็นแบบว่าดอกไม้ที่แบบ งามสง่ามีความแข็งแรงและสวยงามอะไรแบบนี้ความหมายประมาณเนี้ยคือความหมายดีอะ
พี่จีไม่กินเหรอ
ไปตักข้าวสิคะ เชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเพื่อนโต๊ะนี้เตียวนะ ดูกันให้นาน จะมีความรู้สึกจากใจ ว่าเรานั้นรักกัน เธอเองใส่ใจ ที่คอย มานาน หัวใจ รู้สึกว่าฉันมีความหมายก็ความรักมันดีอย่างนี้ฉันสวยงามจะเป็นแสงนำทางในยามที่เดินจากนี้ไป ฉันเป็นอะไรที่ทำให้โลกนี้ชีวิตดูสดใส ฉันคงรักเธอเขาจริงๆ มันยังไม่จบใส่ใจ คนเดียวที่คอยดูแลฉันมานานอบอุ่นในหัวใจ รู้สึกว่าตัวฉันมีความหมายก็ความรักมันดีอย่างนี้ฉันสวยงามจะเป็นแสงนำทางเมื่อยามที่เดินจากนี้ไป ฉันเป็นอะไรที่ทำให้โลกนี้ชีวิตดูสดใส ฉันคงรักเธอเขาจริงๆ จบไหม เบาไป โอเคค่ะเหมาะคุ้มกับค่าข้าวนะคะ คุ้มกับค่าข้าวที่ทานไปมากเลยค่ะ อะไรคะเอาอะไรคะ พี่อยากได้อะไรจากหนูคะ ไม่เป็นไรหรอกนี่ก็รบกวนเขามากแล้ว <laughs> ร้านของเพื่อนนะคะร้านเนี้ย มาอุดหนุนได้ค่ะใครเนี่ยทำงานอยู่แถวนี้นี่ทำงานอยู่แถวนี้กลางวันเขาขายนะเมนูมีอร่อย ก็เดินมาทุกที เดินมาปิดร้านช่วยเขาปิดประตู <laughs> เอาอีกเอาอีกร้องเพลง เท่านี้โอ้โห ยากยากไปอีกเท่านี้ที่ต้องการ ว่าอยู่ดีหรือเปล่า ของฝากแสน มาร้องมาออกมาเลย ยากนะ Google ทุกคน Google แล้วค่ะ เท่านี้ที่ต้องการ คิดไปแต่โอ้จำไม่ได้เลย ออกมาเร็วมาร้องให้ฟังบ้าง
พี่จอยพูดเป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งละมีเพลงอยู่ในมือถือ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ทุกคนอาจจะทำหน้างงเคยมีเพลงนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอคะ มันมีนะคะมันมี โอ้ยร้องได้ด้วยอ่ะ
อยากให้เธอเข้าใจ ไม่ได้ขอเกินไปจะไม่ว่างมาเจอเลยใช่ไหม อยากรู้ ไม่เอาดอกไม้ ไม่เอาแล้วข้อความไม่ต้องโทรถามว่าอยู่ดีหรือเปล่า ของฝากแสนแพง ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจัดการมาไม่เอาดอกไม้ ไม่เอาแล้วคำหวานแค่เธอเท่านั้นช่วยพามาให้ที อ้อมกอดแสนดี แค่เท่านี้ที่ฉันนั้นต้องการ
มีจริงเห็นปะมีหลักฐาน
ลำบากไป อยู่ใกล้กันมองตาเหมือนกัน ชีวิตที่ดาวเสาร์ ตื่นขึ้นมาเจอวันอาทิตย์ไง ก็ไม่รู้เหมือนกันที่เธอนั้นเข้าใจ จะมีเรื่องที่เดาถูกบ้างไหม อยากให้เธอเข้าใจไม่ได้ขอเกินไป จะไม่ว่างมาเจอ
หลอนนะ
เลยใช่ไหม ใจหายไม่เอาดอกไม้ ไม่เอาแล้วข้อความไม่ต้องโทรถามว่าอยู่ดีหรือเปล่า ของฝากแสนแพง ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจัดการมาไม่เอาดอกไม้ ไม่เอาแล้วคำหวานแค่เธอเท่านั้นช่วยพามาให้ที อ้อมกอดแสนดี แค่เท่านี้ที่ฉันนั้นต้องการ
นี่เสียงคลาริเนตเสียงคลาริเนตเป็นคน request เขาเอง ไม่เคยรู้ป่ะเคยรู้ไหมเนี่ยเสียงคลาริเนต ไม่ได้เป่าเองนะ เป่าเองคงไม่เป็นแบบนี้
ไม่ต้องโทรถาม ว่าอยู่ดีหรือเปล่า ของฝากแสนแพง ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจัดการมา ไม่เอาดอกไม้ ไม่เอาแล้วของขวัญแค่เธอเท่านั้นช่วยพามาให้ที อ้อมกอดแสนดี แค่เท่านี้ที่ฉันนั้นต้องการ